สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบนะคะ วันนี้แม่บัวมาเลาะตลาดยามเย็นค่ะ มาดูสิคะแม่ค้าคนสวยขายฟักทองลูกถูกๆยี่สิบห้าบาท อันนี้ยี่สิบบาท อันนี้กล้วยค่ะยี่สิบบาท แล้วก็มีต้นข่าอ่อนที่ยังไม่ปอกนะคะสิบบาท อันนี้ผลไม้ค่ะ ผลไม้ถุงละยี่สิบอ่าร้านนี้เป็นข้าวโพดค่ะข้าวโพด
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวถุงละยี่สิบอันนี้เป็นแตงกวาค่ะ แตงกวาถุงละสิบบาทกิโลละสิบบาทนะคะ อ่าร้านนี้ก็เป็นร้านของ
อะไรสิบบาทค่ะ
อ่าน้องสาวแอดคนสวยค่ะ ขายปอเปี๊ยะทอด
ตัดไหม
ขายปูค่ะปู
ผัดปูผงกะหรี่ค่ะ
ปูผัดผงกะหรี่ถุงละยี่สิบบาทนะคะ ผัดปูนาค่ะ อร่อยแซ่บค่ะ
อร่อยแซ่บ
ค่ะ อร่อยแซ่บค่ะ
ปอเปี๊ยะก็มีนะคะ
ค่ะปอเปี๊ยะค่ะ
อย่าเลือกเอาวะเลือกเอาเลย
ค่ะ
เอาเลย
อันนี้ก็เป็นห่อหมกจ้า ห่อหมกของน้องคนสวย คนผอมหุ่นดีมานั่งขายนะคะทำอร่อยค่ะ
หอมไปหมด
ค่ะผอมไปหมดเลย อันนี้เป็นร้านขายข้าวสารค่ะ ร้านขายข้าวสารเจ้า อันนี้เป็นปลาแดกนะคะ มะนาวสิบบาท เม็ดกระถินแกะสิบบาท ไข่ห้าสิบบาท อันนี้ปลาไหลค่ะ ปลาไหลหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นกระทกลกนะคะ ถุงละสิบบาทค่ะ
ว่าเอา
อันนี้ก็
เฮาผู้ทางขี่ไปเมื่อให้มาหน้าต้นตับต้นตู้
เป็นปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ถุงละ
เฮ็ดนาฮอนก็เฮาก็บ่ขึ้นฮอดถ้าขั้นเหมา
มะละกอค่ะ เอาไปตำ
ห้าบาท
มะละกอห้าบาท อันนี้ข้าวเหนียวดำ
นะ
ห้าบาท
ห่อหมก
บัดนี้ตัวละส
สิบบาทปลาแก้วนะ
หมกปลาแก้วหมกปลาเล็กปลาน้อยค่ะสิบบาท
ตัวส่งตัวกุญแจที่ตัวละถือแต่กุญแจแล้วรถเขาเอาไปแล้วได้ได้ส่งแล้วนะ
นี่นะคะแม่ค้ามานั่งขายทุกวันค่ะ
แล้วมันเป็นซื้อตัว
ค่ะ
รถอืมโย
ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านขายข้าวต้มมัดค่ะ
พริกค่ะจานละ
พริกค่ะพริก
สิบบาทค่ะ
จะ ค่ะจานสิบบาทค่ะพริก นั่นนะคะแม่ค้าคนสวยค่ะ นั่งอำตามอยู่ท่าสบายเลยค่ะ อันนี้เป็นมะฮุงสุกนะคะ อ่า
โอ้
ท่าสบายเลยค่ะ นั่งอ้ำตามอยู่ค่ะ อันนี้เป็นยอดขาอ่อนนะคะ ยอดขาอ่อนค่ะ ยอดข่าอ่อนสิบบาทนะคะ แถมหัวด้วยค่ะ หัวข่าอ่อนนะคะ อันนี้เป็นห่อหมกค่ะ ห่อหมกปลาชะโด ปลาป้อม ปลาแก้วห่อละยี่สิบบาทนะคะ ห่อละสิบบาท อันนี้ยี่สิบบาทค่ะ ห่อหมก มีไข่ถุงละห้าสิบบาท อันนี้กล้วยนะคะ กล้วย
กล้วยสามสิบห้าถุง
กล้วยสามสิบห้าลูกใหญ่ๆอ้วนๆค่ะ อันนี้หมักซีดาค่ะ
สีดายี่สิบบาท
ฝรั่งนะคะ เก็บมาจาก
เก็บมาจากสวนตัวเอง
สวน เก็บมาจากสวน หัวไร่ปลายนา อันนี้เป็นกระทกลกค่ะ ค่ะ ตาไคร้ค่ะ ห้าบาท
มัดละห้าบาท
ค่ะ
ห้ามัดยี่สิบบาท
ห้ามัดยี่สิบ อันนี้ข้าวเม่านะคะ ห่อใส่ใบบัวค่ะ ค่ะ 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 ใบบัวอ่อน อันนี้แกงหน่อไม้ค่ะ แกงสุกแล้ว เป็นอาหารถุงสำเร็จนะคะ อันนี้ก็ห่อหมกหน่อไม้ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ
จ้า อ้อยเด้อห้าบาท แก้วหน่อไม้สิบบาทมองหน่อไม้ห้าบาท
จ้า ค่ะ อันนี้อ้อยค่ะ ปอกใส่ถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ท้ายกระเป๋า
หลากหลายค่ะ ยังเดินไม่สุดค่ะ แม่บัว นี่ก็ฝรั่ง อันนั้นมะม่วงค่ะ มะม่วงสามฤดูนะคะ ยี่สิบบาทวะ ยายมะม่วง
สี่สิบห้าบาท
ฮะ
สี่สิบห้าบาท
สิบห้า
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้า อ๋อ สี่สิบห้าบาท อันนี้เป็นถั่วพูค่ะ สิบบาท อันนี้เป็นลิ้นฟ้านะคะ เผาแล้ว อันนี้เป็นไข่ไก่ ทางนู้นก็มีตะไคร้ มีไข่เหมือนกันค่ะ มาหาปลาจักหน่อย อันนี้ อันนี้กล้วยหวีละสิบบาท อันนี้ปลาช่อนใหญ่ ปลาช่อนเล็ก มีปูนา มีปลาดุก ปลาขาวสร้อย มีเห็ดโคน ดอกเล็กดอกน้อย มีเทา มีกบนะคะ กบค่ะ ห้าสิบบาท ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ